ของไม่
สวัสดีค่ะ สายวันนี้ไม่ใช่เช้าแล้วนะคะ สายวันนี้เราก็จะเก็บผักไปให้คุณยายนะคะ กลับไปให้คุณยายหมดเลย
คุณยายกันนี่
นี่
คุณยายกันนี่
คุณยายเจนนี่เหรอ เก็บหมดเลย วันนี้เราจะเก็บเป็นสลัดคอสนะคะ หมดเลย แล้วเราก็จะทำการตากโฟมเป็นเวลาหนึ่งสัปดาห์เพื่อแบบ
Okay.
ไล่เพลี้ยไล่อะไรนะคะ
นานไป
ไล่เพลี้ยพวกไล่แมลงอะทำการทำความสะอาดโฟมแล้วก็ล้างโฟม ฆ่าเชื้อแล้วก็เราก็จะเพาะต่อไป
อีกชุดหนึ่ง
เพาะใหม่ชุดหนึ่ง
นี่
อันนี้แตงกวาเรานะคะ ออกดอกแล้ว พีคของการออกดอกก็คือเพลี้ยลงนะคะ นี่เลยเพลี้ยลง แล้วเราก็เราก็ไม่ได้ทำละร้านให้น้องเลยนะ นี่ก็เป็นดอกแล้ว อันนี้เป็นแตงเล็กญี่ปุ่น เดี๋ยวจะเอาไม้ไผ่มาทำให้วันนี้แหละ มัดเขาขึ้นไปนะ โอ้โห ดูสิ เธอมันออกหลายดอกเหมือนกันนะ แต่ว่าเพี้ยลงอะไปซื้ออันนั้นกันไหม ดูสิ จะได้ทานอยู่นะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวกลับมา เอาไอ้นี่มาฉีดเพี้ย
มันเป็นแตงกวาญี่ปุ่นเลย
อืม แต่เพี้ยลงหนักมากเลย ไม่รู้จะติดลูกหรือเปล่านะ นี่ดูสิ
ชุดนี้เก็บแล้วครับ เต็มเลย เต็มถาด
น้องเอาไปใส่นู้นเลย เทน้ำไปแล้ว
ไหน เนี่ย
ใช่แล้วใส่ลงไปเลย เดี๋ยวจะแพ็คใส่ถุงซี นี่ก็เป็นเบี้ยที่เราเพาะใหม่นะ อันนี้เราจะเอากลับมาให้คุณพ่อนะคะ จะมี green oak คะน้า อันนี้ green oak มีคะน้า แล้วก็อันนู้นคือผักชีลาวนะคะ นี่
ชุดใหม่ชุดใหม่ครับในรอบ
อันนี้เราจะให้คุณพ่อไปเลยนะคะ
อันนี้เป็น red oak ไหมเหรอ
ไหน
นี่ red
อ๋อ เออ ใช่ อันนี้ red oak คะน้า
red oak
คะน้ากินยอด แล้วก็ผักชีลาว ส่วนนี้เราก็จะเอากลับบ้านให้คุณแม่นะคะ มันเห็นไหมเนี่ย มัน มันยืดออกมาแล้วเนาะ เพราะว่ามันเลยเวลาเก็บแล้วนะคะ นี่เราก็มาติดตามชุดใหม่กันนะคะ ว่าเราจะเป็น จะเป็นผักชนิดไหนเนาะ
ส่วนนี้ต้นออกเฮ้ยใบออกใบหักลมแรง
ลมแรงอะ อันนี้ลมแรงใบก็เลยหัก ไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาก็จะมีใบใหม่ขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ
เดี๋ยวมา
แต่เราจะเอาอันนี้ลงมาทั้งหมดเลยพ่อ แล้วก็เอาอันนี้ขึ้นไปไว้แทน
งานยากแล้วใส่งานยากตลอด
<laughs> ทำเลยจ้า
ต้องรอคนแรก
แล้วก็จะมาติดตามเซตใหม่กันนะคะ ว่าเราจะเป็นผักชนิดไหน เราจะปลูกผักอะไรนะคะ ไว้แจกแล้วก็ไว้ทานด้วยนะคะ นี่เลย ไปแล้วค่ะสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย บ๊ายบายหน่อย บ๊ายบาย